คำเตือนนะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานนะและความบันเทิงเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม
ก็สวัสดีทุกที่ชาวเจนหายใจทุกท่านนะครับผมอยู่กับช่องน้องมหาแล้วนะวันนี้เนี่ยก็ ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมวันสบายๆรอบเย็นๆแบบนี้ตามอัตราการแตกหรือตามเวลาโบนัสไทม์มานั่นเองนะครับผมใครที่สนใจเนาะอยากจะเข้าตัวกลุ่มไปดูอัตราการแตกก็ลิงก์ใต้คลิปคอมเมนต์ได้ที่ปักหมุดนะครับผม ไป <laughs> นางอำเภอทุกนะวันนี้รีบนิดนึงนะครับผมก็สบายๆแต่ว่าก็รีบด้วยนะเพราะว่าแม่งตามเวลาโบนัสมาไม่ทันนะครับผมเดี๋ยวขอล้างหน้ากระดานก่อนแล้วกัน เป็นหนึ่งเปิดไปแล้วก็เดี๋ยวผมซื้อ free game แล้วนะ bet 10ไปก่อน เฮ้ย อย่าเพิ่งเข้าเองดิ เอามา750ซื้อไปเลยแล้วกัน ปึ้งปังปึ้งปังแล้วมาจึงจึงปังยังไง ก๊อปใครมาไม่รู้นะ ยังไงมันเข้าปากก็เอามาก่อนแล้ว free game โอ้โหสวยงามมาก <laughs> ดีใจอะไรซื้อ นะไม่ได้เข้าเองนู่นนะ ไปเองเข้ามายังไง750กำไรหรือเปล่า <coughs> มันดูเงียบๆอะตรงนะ สวย อาการไม่ค่อยดีแล้วนะ จ่ายมาที่460 บาทแต่ก็ยังเหลืออีกตั้ง6หมุนยังมีสิทธิ์ลุ้นอยู่ให้มันครบ750อุ้ยอีก10 บาทอ้าวโอเคน่าจะได้แล้วนะกำไร ก็น่าได้ทุนคืนแล้วตอนนี้เหลือแค่ลุ้นว่าเอ้ยจะได้กำไรเท่าไหร่ ไปนะทุกนะ ขอ ปังๆสักรอบหนึ่งได้ไหม เอา ก็อย่าบอกนะให้กำไร100 เดียวอ่ะ โอ้โหโคตรเหี้ยเลย ซื้อไป750ตรงนั้น ได้กำไรมา100 กว่าบาท ซื้อเบ็ด3เอ้ยซื้อเบ็ด10เลยนะ ทำไมรอบหลังๆคอมโบไม่ออกเฉยเลยทุน ไม่เป็นไรไป เรื่อยๆยาวๆ เอาจริงๆก็เล่นได้เรื่อยๆแหละแล้วนะแต่ว่าโอ้โหถ้ามันตัวจ่ายไม่ดีก็ไม่อยากจะเล่นแล้วนะ มาเปล่า เปิดเทอร์โบไปเลยละกัน รอนานๆ โม บะ วายโอ หน่อยนึงกับบะเชื่อมเนาะ ดอกนี้ bet 30 bet 10ล่อ auto 10แล้วก็เดี๋ยวกดอัด bet 30อีกทีนึง มาสิมันต้องมีสักดอกหนึ่งที่มันลงสวยๆแล้ววะ เว้ยเฮ้ยไล่มาขนาดนี้ก็ไม่เห็น combo เลยว่ะ ไปเรื่อยๆแล้วนะมาขอสักทีหนึ่ง combo ดีๆ <coughs> ตัววงตัววายเนี่ยจ่ายมาหนักๆนะตัวแพงใช่ไหม แต่มันก็ต้องเน้น free game แล้วนะผมว่านะเกมนี้ ยังไงก็ไม่รอดจาก free game นะครับผม <coughs> เพราะตัวดีๆมันอยู่ใน free game หมดอะนะ และยิ่งคูณนี้บอกเลยว่าโคตรสุด แต่จะกดยังไงให้เข้า free game เนี่ยคือประเด็นนู่นนะ มา ยังไม่สุดยังไม่สุด ฟรีเกมขอสักทีเถอะมา1 2 3 4โอ้โห เนี่ยเข้าฟรีเกมสักรอบก็ยังดีแล้วนะ นี่อัดไป30ย้ำกันแบบยาวจัด อุ้ย Y2 ไม่ได้เชื่อมเหรอเอาเรียบร้อย ว่างค่ะใน scatter ไม่เข้าในกูโกรธจริงนะเนี่ย กูโกรธมึง <laughs> กูโกรธมึง รู้เลยว่าไม่เข้าแน่ๆโอ้โหไม่ให้ลุ้นเลยเหรอมา สักทีรู้นะ bet 30 ถ้า <coughs> เอาจริงก็เจ็บไปเป็นโอ้ย1,000 2,000แล้วนั่นแหละ ก่อนมันจะเข้าฟรีรู้นะ โอ้โหคอมโบ เฮ้ยมึงไหลถึงไหลขว้างอย่างนี้เลยเหรอ700กว่าบาท อะไรวะฟรีเกม bet 30 700กว่าบาทแล้วนะ คือโอ้โหยอมกดไปแบบ1,000 2,000อะเพื่อมาหวังฟรีเกม700กว่าบาทแล้วฟรีเกมมาอีกแล้ว รอบนี้4ตัวเลยไอ้ รอบนี้4ตัวเลยแล้วนะมา ขอเหอะนะ ดีๆเลยล่ะ โอ้โหแม่งหนักกว่าฟรีเกมเมื่อกี้อีกด้วยนะ โอ้โห เกินอันเนี้ย <coughs> อุ้ยอย่าบอกนะมึงจ่าย39 บาทจริงๆอ่ะ โอ้โหยอมเลยว่ะ โอ้โหเรียบร้อย ฮ่อมึงอะฟรีเกม4ตัว132 บาท bet 30เนี่ยนะ ขอสักทีเหอะ โอ้โหเกินไปทุกคน แม่งหนักกว่าเข้า3ตัวปกติกับ3ตัวปกติแม่ง700กว่าบาท อันนี้ไป30 100กว่าบาท มาไปให้สุดแล้วนะกดไม่แตกก็ <coughs> แจกแม่งเลยแล้วกันอุ๊ย ขอฟรีอีกรอบหนึ่ง มาจะไปสุดตรงไหน นางอำเภอโน่นนะเมื่อกี้เนี่ยฟรีเกมอ่ะโอ้โหเข้าอย่างสวยแล้วนะ แต่เกมแม่งแบบจ่ายไม่สุดจริงๆว่ะ หมดแล้วนะ ตามนั้นนะครับผม เกมมันกักจริงนะเว้ย ยอมเลยแล้วนะอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ไม่น่าจะเป็นใครที่ชอบนะครับผมแต่ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะแล้วก็ ยังไงเดี๋ยวกลับมาย้ำอีกเกมนี้มัน อะไรวะฟรีเกม100เดียวนะไป30อ่ะมันเกินไปอ่ะอย่างน้อยอ่ะสัก300-400-500เนี่ยเรายังพอคุยกันได้อยู่ นะถ้าเอาจริงๆอะนะแบบไม่ให้แบบ เจ็บช้ำน้ำใจกันเยอะแต่ว่ามันไม่ให้จริงๆนะก็ประมาณนี้แหละนะ ก็ใครที่อยากตามมันตากันแต่ก็ลิงก์ใต้คลิปคอมเมนต์และที่ปักหมุดนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ